ไปกันที่เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ฮะจัดวางงานเหมือนกันครับจัดวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปีนี้เช่นกันนะครับรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุแล้วก็ประกวดการแข่งขันกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อยกย่องแล้วก็เชิดชูคุณค่าของผู้สูงอายุด้วยครับ ที่หอประชุมเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่อำเภอศรีเชียงใหม่หนองคายนะฮะนายพรชัยปุริวัฒน์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่นะครับเป็นประธานเปิดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเริ่มจากร่วมกันรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระสงฆ์ตรวจสุขภาพผู้สูงอายุนะครับทั้งวัดความดันโลหิตและตรวจคัดกรองโรคเบาหวานการประกวดการแข่งขันกิจกรรมต่างๆนะครับประกอบด้วยการแข่งขันปิดตาตีปิ๊บการแข่งขันกินวิบากนะฮะการแข่งขันแม่ยังสาวลูกสวยด้วยรีไซเคิลนะฮะและเปิดให้ประชาชนร่วมรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุและรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันภายใต้แนวคิดให้ความรักพิทักษ์อนามัยผู้สูงวัยอายุยืนนะครับด้านนายพรชัยปุริวัฒน์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่กล่าวว่าเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่นะฮะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ต้องมีหน้าที่ส่งเสริมพัฒนาสตรีเด็กเยาวชนผู้สูงอายุและก็ผู้พิการตามพระราชบัญญัติเทศบาลประจำปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะฮะและก็ถือว่าผู้สูงอายุเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญและทำคุณประโยชน์ต่อสังคมหรือท้องถิ่นเป็นอย่างมากทีเดียวนะฮะเพื่อเป็นการระลึกถึงความดีของผู้สูงอายุเคยปฏิบัติต่อสังคมและประเทศชาติเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ครับจึงได้จัดทำโครงการกิจกรรมวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปีนี้นะครับเพื่อยกย่องแล้วก็เชิดชูคุณค่าของผู้สูงอายุนะครับเพื่อส่งเสริมการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับเพื่อเป็นการเรียนรู้แล้วก็ใช้ศักยภาพอย่างสร้างสรรค์เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมส่งเสริมนะครับให้ทุกคนเนี่ยทุกวัยได้แสดงความกตัญญูกตเวทีทำกิจกรรมร่วมกับผู้สูงอายุส่งเสริมให้ชุมชนเล็งเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุนะครับซึ่งปีนี้มีผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด หกร้อย ท่านทีเดียวนะครับ